มึงเสร็จบาดนี้ เตรียมตัวเลยพี่น้อง เบิ่งวิธีดักงูเขา เบิ่งครับ วิธีดักงูเขา เอาไปเฮ็ดกิน เบิ่งครับ เดี๋ยว ผู้ชายคนนี้เขาสิดักงู อืม อืม ตาย เจอแล้ว เจองูแล้ว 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 อืม นี่ งูมัน เนี่ย อืม บาด ถางหญ้าออกนิดนึง อืม เบิ่งเขาเฮ็ดกับดักครับ กับดักจับงู เนี่ย บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา เนี่ย เนี่ย เป็นจั่งใดพี่น้อง กับดักเขา เนี่ย พัน เฮ็ดง่ายเนาะพี่น้อง เฮ็ดง่ายครับ อืม เนี่ย กับดัก เฮ็ดง่ายๆ เบิ่งไว้ครับพี่น้อง เพื่อได้ไปเฮ็ด เขาสิเอางูไป เฮ็ดกินมั้ง อืม เตรียมตัว เบิ่งว่าสิได้ส่ำใด โอ้ สุดยอด มันสมอง แน่นอน งูสร้างบ่ขึ้นมาช่วงนี้เนาะพี่น้อง โอ้ คิดได้เนาะครับ มันขึ้นมาช่วงนี้สิเฮ็ดจั่งใดวะ อืม เก่งอยู่ อืม โอ้ย ย้านมันตอดมืออ้าย มือไปใส่ครับ อืม อืม กับดัก อืม ปึ๊บ เออ โอ้ ฉลาด สมอง ปึ๊บ จับได้ทุกแบบ มันสมอง ดักหนูก็น่าจะได้พี่น้อง นะไปละ เตรียมโตมึงงูบาด อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ตึ๊บเรียบร้อย อืม โอ้ ฉลาดเว้ย อืมบ่ออกอีกต่างหากพี่น้อง อืม โอ้แน่นอน แน่นอนแน่นอนแน่นอน อืม อืม นี่เอาไม้กดหัวหน่อย โอ้ยเป็นตาย้านเนาะพี่น้องหากินของยากเนาะ นี่หลุดแล้ว หากินของยากตัวนี้ อืม เราก็บ่ย้านเนาะ อืม